เว้าง่ายง่ายเลยคือตอนน้ำมันขอนก้นอยู่ขุดสระใหม่ใหม่น่ะเอาฮวกมาปล่อยลง
อือ แม่นจ้ะ
บัดทีนี้ฝนตกมารอบสองน้ำสูงขึ้นมาก็เลยเอาปลามาใส่
จ้ะ
บัดนี้บ่อนี่กลายเป็นมีทั้งกบทั้งปลากินเลย
แม่น
ม่วนคือคิดบ่ครับ
โอ้ย ความสุขทางใจยายที่บ่ตายง่ายดอกคือ <laughs>
ครับ
มีทุกอย่างแล้ว
เทิงสุข
ยกเว้นหมูกับไก่เราต้องไปซื้อตลาดอยู่ เป็นผักเป็นปูเป็นปลา คือเรากินในสาเราเลยนะ
ครับ
กินในสวนเรา
สวัสดีครับ มื้อนี้น้องน็อตพามาเบิ่งสุดยอด สวนผสมผสานเมืองยโสครับ เป็นสวนที่เริ่มเฮ็ดมาได้แปดเดือนแล้ว แต่ว่าประสบความสำเร็จ มีอยู่มีกินมีความสุข มีรายได้ครับ เป็นแปลงของคุณแม่บรรลุอ่อนละมุนครับผม พิกัดก็อยู่บ้านหนองเหีย ตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง
นี่ล่ะพี่ผู้นี้เลยเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเนี่ยคนแก่นี่เก่งคักนี่
ดูแล <chuckles> ดูแลรักษา
ครับ
<laughs> เหนียวให้เลยเนี่ย
คุณแม่ก็ไปทำงานนำ
ค่ะ แม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเฮ็ดไอ้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรายย่อยน้อยๆนั่นล่ะก็
ครับ อ๋อ ครับผม
หาเงินยามมาก็มาเอาความสุขทางใจทางพี่ล่ะอยู่สวนเรา
ยามมาก็มาเอาความสุขทางใจอยู่บ้านเรา
แม่น
ว่าง่ายง่ายเลยว่ามาเฮ็ดสวนนี่ผ่อนคลาย
แม่นจ้ะจ้ะ
พักผ่อน
ตั้งแต่มีสวนบ่ได้ไปเที่ยวทางใดเด้อ
<laughs>
แต่กี้ก็ไปสวนเขาเจ้าไปเบิดแถวเมืองกาญเมือง
โอ้นี่บักอึ
ค่ะบักอือหลายอยู่เดะ
ไว้ท่า ไว้ท่าแกงกินเนาะครับเนาะ
จ้า ไว้ตะแกรง
ครับ อ้อ นี่ต้นหยังครับแม่
อันนี้ต้นบักส้มเขียวหวานหัวกะลงค่ะ จักจะรอดหรือบ่รอดดอกหัวกะสั่งมา
โอ้บัก ส้มเขียวหวาน
ค่ะ ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งสั่งมาจากไสครับแม่
สั่งในเพจมาค่ะ เขาเจ้าส่งมาให้ยาย
โอ้
เลาเลยปลูกไว้ แต่บ่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพิ่งจะลงได้บ่ถึงสองอาทิตย์ดอกมั้ง ก่อนแม่จะมานี่
ครับ
ขาย
มีกล้วยมีผักที่เริ่มได้ขายแล้ว
จ้ะ
มีบักอึมีปลาที่เริ่มมีได้กินเรื่อยเรื่อยอยู่
แม่นค่ะของกินน่ะ
โอ้โห
มีทุกอย่างแล้ว ยกเว้นหมูกับไก่เราต้องไปซื้อตลาดอยู่ เป็นผักเป็นปูเป็นปลา คือเรากินในสาเราเลยนะ
ครับ
กินในสวนเราบ่ต้องไปซื้อข้างนอก
พู้นน่ะกล้วยมีแต่เครือใหญ่ใหญ่
ครับผม เห็นแม่มักว่านี่ มักกินกล้วย เรือนนี่มักกินกล้วยก็เลยปลูกไว้หลาย
ปลูกหลาย
แม่นค่ะ <laughs> มักกล้วยเบิดเรือนแล้วก็ลุงเลาก็เป็นคนมักกล้วยก็เลย
<chuckles>
โอ
เลือกกล้วยก่อน
้ ครับ โอ้ บักอื้อนี่มีเต็มเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ ยายเลาก็รดน้ำให้กล้วยให้หญ้าเลา เลาก็เอาเหน็บไว้ มันก็เป็นหน่วยอยู่เดะ
ครับ
ก็พอได้กินอยู่
โอ้ รดน้ำให้กล้วยก็เลยเอาบักอื้อมาเหน็บไว้
เออบักอือนี่
แม่นจ้ะเพราะว่าต้นไม้เราจั่งซี้เราก็ต้องได้รดน้ำแม่นบ่
บักพริกเนี่ย ต้นบักพริกบักเขือนี่
ครับ
อา
ก็ได้กิน
ทางพู้นก็จะเป็นบักพริก
หลายเลยเนาะครับเนาะหม้องนี้
กำลังเลาะ กำลังลอง จักสิได้ผลบ่ น่าจะได้กินอยู่มั้งเพราะว่าบักสีดาได้กินไปแล้วสี่ห้าหน่วยแล้ว
ครับ โอ้ สีดาได้กินแล้ว
ค่ะ <chuckles>
คือจั่งที่ป้ายเขียนไว้เลยว่าอยู่ในนี้นี่เป็นตลาดผลไม้
แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้โฮ มักอิหยังก็มาปลูกไว้
แม่น เรามักหยังเราก็ปลูกไว้
บัดนี้ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นเป็น
เป็นทุ่งนาลึกๆจั่งซั้นเลยค่ะ
โอ
น่ะ ที่นาพื้นที่เดิมมันจะเป็นจั่งซั้น
้ เป็นทุ่งนาเลย
แม่นค่ะ ทุ่งนาแล้วก็นาห้วย เวลาน้ำแก่งขึ้นน้ำจะรวดนาป้าไปเลย
ท่วม
โอ้ ครับครับ
บ้านนี้ป้าก็เลยขุดสระนั่นล่ะเอาขึ้นมาถม
โอ้ ขุดสระสองหน่วยอยู่ข้างหลังหั้นน่ะ
แม่นจ้ะเอาขึ้นมา
เอามาถม
โอ้
ถม
เฮ็ดมาเก้าเดือนแล้ว
ค่ะ เก้าเดือนแล้ว
ครับ แปดเดือนเก้าเดือน เบิดเบิดเงินหลายบ่ครับแม่
ค่ะ
มาเฮ็ดกับสวนลงทุนหลายบ่
ไอ้ที่มาถมสระขุดสระเพราะว่าเราต้องการสระเพิ่นเหมาเลยอะค่ะ
ครับ
ห้าหมื่นห้าทั้งเบิดได้สระสองหน่วยแล้วเราก็ได้ที่อีก
ได้มาถมที่พร้อม
แม่นค่ะ
โอ้ เบิดห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นห้าค่ะ
แล้วก็มีเฮ็ดโซลาร์เซลล์นำ
โซลาร์เซลล์เพิ่งจะลง ลงก่อนจะมาสงกรานต์นี่ล่ะ โซลาร์เซลล์นี่สามหมื่นรวมเบ็ดเสร็จแล้วสามหมื่น
โอ้ โซลาร์เซลล์อีกสามหมื่นที่กำลังสูบ
ค่ะ
สูบ ไอ้
สูบลงบ่อปลา
ดูดน้ำจากจากลงบ่อปลาอยู่หั้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้
ย้านมันน้ำบ่คุ้มเลย
อันนี้ก็ได้กินแล้วเด้น้องน็อตเนี่ย
ครับ
บักมอนคุณยายว่าหัวกระเบิดวังป้าจะมานี่
มันได้กินได้ขายแหน่แล้ว เอ้าตรงนี้นี่บ่ครับบักสีดาที่ว่าปลูกเริ่มได้กินแล้ว
จ้า แม่นแม่นค่ะ ได้ห่อไว้เพิ่นแล้ว
จักเดือนแล้วครับแม่บัก
บักสีดาเก้าเดือนเด้อค่ะ นี่ลงมือวันที่สิบเก้าเลยนี่สิบเก้า
โอ้
เดือนเจ็ดปีหกสาม
ครับ เก้าเดือนเลยปลูกตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเลย
แม่นค่ะ เริ่มปลูก ปลูกแรกๆก็เริ่มลงกล้วยได้อาทิตย์หนึ่งก็มาลงตัวนี้เลย
ครับ แม่ปลูกแรกๆนี่ได้ ได้เฮ็ดระบบน้ำเลยพร้อมบ่ครับนี่
บ่ค่ะ ยายเลาใช้สายยางหดระบบน้ำนี่เพิ่งจะมาเฮ็ดตอนปีใหม่
หลายอย่างหดเอาเด้
ลุงมาเฮ็ดให้ตอนหยุดปี้ใหม่
โอ ครับ
มากันปีใหม่ก็เลยมาเฮ็ดระบบน้ำให้นำ
ที่แรกก็ใช้สายยางอยู่คือกัน
แม่นค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ยายเลาก็ยังใช้สายยางอยู่เด้อ เลาได้ออกกำลังกาย
สวน
โอ้ เข้าแต่สวนเลยทันทีเลย
ไผมาเอิ้นหาก็อยู่ในสวนพี่แล้วยาย
จ้า หน่อกล้วยนี่เขาเจ้าก็มาจองแล้วเด้ค่ะเนี่ยบ่ทันได้กลให้เพิ่น
<laughs> ครับ เฮ็ดเอาความสุขบ่นี่เป็นจั่งใดครับแม่มาเฮ็ดสวนได้ม่วนคือคิดบ่ครับ
โอ๊ย ความสุขทางใจยายสิบ่ตายง่ายดอกคือ <laughs> มัน
ครับ เทิงสุขภาพดี
มันสุขภาพดีเดะบ่เจ็บบ่ปวดไส
ออกกำลังกาย ครับ
บ่เจ็บบ่ปวดไสกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ
มีความสุขอีกต่างหาก
มีความสุขอีกต่างหาก ว่าแม่นสวรรค์โปรดนั่นล่ะ
โอ้
<laughs> อีหลี
ผักนางอ่างหญ้าก็เอาอยู่ในสวนเลย
เอาอยู่ในสวน
ปลอดสารพิษพร้อมเนาะครับเนาะ
อ๋อ
โอ้โฮ
แม่น เดี๋ยวเบิ่งเครือกล้วยเนี่ย
แต่ว่าก็ อัน
ครับ
ไอ้มีเคมีตั้งแต่ปุ๋ยนั่นล่ะ เพราะว่าป้าเดินสายกลาง ป้าสิใส่เทิงบ่แม่นอินทรีย์ล้วนนะจ้ะ
ครับ ก็
ก็สิมีเคมีเป็นปุ๋ย แต่ว่ายาฆ่าหญ้าพวกยาฆ่าแมลงบ่ใส่
เกษตรปลอดภัย
จ้าให้
ครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
มาถึงแล้วลง ปุ๋ยหมักของเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้าลงปุ๋ยหมักอยู่นี่แหละสี่ตัวเป็นพนักงานตัดหญ้าพร้อม
<laughs> โอ้พนักงานเริ่มปลูกไม้ป่านำแล้ว
ตัดหญ้าพร้อม จ้า
โอ้งัวนี่เลี้ยงโดนไปครับแม่
งัวนี่ฮอกก็เริ่มเอามาลงให้วังปีใหม่เนี่ยค่ะคอกก็เฮ็ดวังปีใหม่
โอ้เพิ่งเริ่มเฮ็ดปีใหม่เลย
ค่ะ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
ยายนี่ล่ะแอวอยากเลี้ยง
ครับ
ยายเราอยากได้ก็เลยซื้อให้เรา
ยายเคยเลี้ยง
อืม
เลี้ยงได้เด้อล่ะเกี่ยวหญ้าสวนเฮามาให้
ครับเฮาก็บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าไกล
บ่ได้ยาก เกี่ยวนี่แล้ว
บ่จ้ะค้างคอก
บัดนี้ก็ได้ปุ๋ยใส่นำเนาะครับเนาะ
ขังคอก
โอ้เป็นตาม่วนเนาะแม่เนาะ
แม่น เอามีความสุขทางใจคักเอา
ครับงัวนี่เบิดจักบาทครับทั้งคอกทั้งซื้ออันนี้ครับ
เอามาข้างคอกนี่กะเลื่อนกะสิประมาณแสนแสนกว่าอยู่ค่ะ มันคู่ละหกหมื่นกว่าบาท
โอ้ คู่งัวนี่คู่ละหกหมื่น
เออ
ค่ะ
รวมรวมเราเฮ็ดอันหม้องคอกเขานี่
อันนี้
อันนี้คอกนี่สามหมื่นค่ะ
เบิดหลายบ่แม่ครับ
เสียแตะคาของเพราะว่าลุงกับลูกชาย
ครับ
กับน้องชายแล้วก็พี่ชายเพิ่นเป็นสร้างเพิ่นมายกให้
ครับสามหมื่นเฮ็ดเอง
ค่ะค่ะเฮ็ดเองค่าเสียแตะคาของ
อ๋อ บาดตรงนี้ย่างขึ้นมาก็เป็นของกินเลยครับพี่น้องครับ
มีบักพริกมีบักฮุ่งนั่นแหละ
นี่ ครับ
พริกใหญ่
ย่างทางเป็นทางอุดรูดลงมาหาคอกงัวย่างขึ้นไปนั่นก็เป็นรีสอร์ทน้อย
ค่ะรีสอร์ทน้อย
ลูกบ้านเจ้าของอยู่นั่นล่ะ
อ่านน้อยพอได้มาได้พัก
โอ้ นี่ครับ มาเป็นตลาดปลาอยู่ด้านหลังแล้วครับ พี่น้องครับนี่
เป็นหน่วย
โอ
แค่
้
มาขายเพิ่นจ้ะ
บักฮุ่งต้นน้อยๆนึงก็เป็นหน่วยแล้วครับ พี่น้องครับ
เออสามหน่วยพุ่น
โอ้ สูงบ่ทันได้ฮอดเมตรเลยเป็นหน่วยแล้ว <laughs> มีบักพริกพร้อม อยากกินตำบักหุ่งนี่มีบักพริก
บักพริกบักเขือมีเบิดบักเขียมีเบิด
ไปใส่พร้อมเลยเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ยงัวก็งามแฮงครับพี่น้อง เริ่มจากความอยากเฮ็ด
ไทยไทยงัวแดงๆให้แน่
จ้า
ใส่ครับแม่ตัวใด
ใหญ่
นี่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี้ล่ะ
งัวงามมีชื่อบ่ครับแม่ตัวนี้
สิว่ารวยๆค่ะ
โอ้ซื้อมาเรื่อยๆ
รวยๆลูกซื้อแห้งๆนั่นตัวแดงนั่น
ค่ะ เฮงเฮง
<laughs> โอ้
แห้งๆ
รวยๆเนี่ยฮู้บ่ว่าเอาซื้อมาพ่อนิ้วเด้อ
ย ผมว่าจะท่วงอยู่ คือตั้งชื่อคือหมาอยู่เรือนแถมเรื่อยๆกับเฮงๆ
เพราะว่า เพราะว่ามักคักเพจพ่อนิ้วของน้องนอดนี่เบิ่งทุก
<laughs>
รายการเลย
ครับผม โอ
จ้า
้
แล้วทางพี่ก็จะมีแต่ของกินค่ะ
ครับ
หน่อไม้เด้อน่ะมันเกิดแล้วนะเริ่ม
น้องใหม่ก็สิเริ่มแล้วล่ะ เริ่มที่เป็นล่ำให้
โอ้
เริ่มสิเป็น
แล้ว
ครับ
ลำให้เฮา
หน่อไม้นี่ก็เห็นหลายก่อแล้วเนาะครับแม่ครับ
จ้าหน่อไม้ลงหลายเติบอยู่ค่ะ
เออบักทั่วมันเบิด
ครับ
อืม
สุดเก็บขายเบิดเหลือ
อืม
อืม
ห่างๆ
นี่ครับ มีต้นข่าต้นหยังพอได้สับไปลวกเนาะครับเนาะ
จ้าค่ะกะลงไว้ของกินในครัว
อืม
โอ
เรือนเฮาล่ะค่ะ
้
ในชีวิตประจำวันล่ะ
หญ้าก็ไปให้งัว
ครับอันนี้ไม้เศรษฐกิจบ่ครับเนี่ย
จ้าปลูกไว้อั่นถ้าเบิ่งซื่อๆดอกหามีเห็ดนะเอาเชื้อ้เห็ดมาลงให้ยายเก็บ
โอ
อนาคต
ครับไว้แต่เซาหุ่ม
จ้าไว้เซาห่มเพราะว่ามันร้อน
หาอยากมาผูกอูอยู่ขอบสระบ่แม่
แม่
แม่น <laughs> วางโครงการไว้แนวนั้นล่ะ
<laughs> ครับผม โอ้โห นี่ครับสระน้ำ
แต่ว่าสิ เฮาก็อายุหลายแล้วคงจะบ่เห็นมันใหญ่บักใหญ่ดอกรุ่นลูกรุ่นหลานพุ่นล่ะจังสิเห็น
<laughs> ครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานบ่ครับแม่
ปลูกไว้ จ้าจ้า
มีไม้แดงไม้พยุง
จ้ะ
ครับ ตรงนี้ฮอต
นี่เด้หน่อไม้มันเริ่มขึ้นแล้วน้องนัทเนี่ย
ใช่ครับแม่
มันสิเริ่มเป็นลำแล้วเนี่ย
โอ้ นี่
จ้ะ
หน่อไม้จักเดือนแล้วครับแม่นี่
หน่อไม้เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ เริ่มเป็นกอแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะมันสิเริ่มตั้งลำแล้วล่ะ
จักหน้อยนี่ได้มีหน่อไม้แกงพร้อมที่สันครับแม่ครับ
มี
จ้าเริ่ม
มีหน่อไม้แกงมียานางมีมาหน่อยพร้อมเด้อ
ยานางก็มี
ยานางก็มีเชี่ยมาหน่อยก็มี
เขี้ยหมาน้อยก็มี
คิดมาหน่อยก็หัวจะเริ่มลงดอก
ครับ นี่
สิมีทุก
ของกิน
ใส่นอกกับคู่
อย่าง
มีหลังบ้านเลยครับ
จ้า
พี่น้องครับ
เดี๋ยวป้าเอาอันนี้ให้
โอ้ ตรงนี้ก็คือสระเลิกบันไดครับแม่สระนี่
บ้านใส่ฉันดอกบ้านบ่อไหนบ้านบ่อไหนบ้านบ่อนี่บ่
ครับ
สาสาสาเฮาเลือกประมาณจักเม็ดให้แจกประมาณบ่ถึงสามสามอยู่บ่แจกสามเม็ด
บ่ผิดนะครับ โอ้โอ้นี่ปลาขึ้นแล้วครับกำลังขึ้นมากินหัวอาหาร เลี้ยงปลาร่วมน้ำกันเบิดเลยบ่ครับแม่
แม่นค่ะบ่อนี่จะร่วมไปเป็นพวกปลากินพืชหลายกว่า
ครับ
ปลาปี
แต่ว่าเอ่อบ่อนี่ที่ก็สิมีปลาดุกหลาย
ครับ
บ่อน้อย
โอ้ ตรงตรงนี้ก็เลี้ยงหอยพร้อมบ่ครับแม่นี่
หอย
หอยนี่เพิ่นเอามาขายให้ดอกจ้ามันเหลือกินก็เลยเอามันมาปล่อยลงนี่
ครับ
หกโลปล่อยลง
อ่าเดี๋ยวสิให้ร้านขยายออกใหม่
มี ครับ มีหม้องยืนให้หัวอาหารปลาพร้อม
นี่
จ้าเฮ็ดอันน้อยๆพอได้ให้หัวอาหารปลา
ครับ ห่าน้ำขึ้นท่วมสระก็พอได้เอาตีนหย่อนลงเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
นั่งให้หัวอาหารปลา
อ่า
<laughs> โอ้ งามแฮงครับพี่น้องหัวก็เริ่มเฮ็ดครับ อันนี้นี่เป็นเป็นบ่อปลารวมคือกัน
ค่ะแต่ว่าปลาดุกจะหลาย
แต่ว่า ปลาดุกจะหลายมีกบพร้อมเนาะครับเนาะ
คุณยาย ค่ะค่ะ
มันดูออกเด้อ
นี่ครับ ไอ้แซกคนจับกบไว้ให้เบิ่งอยู่ครับนี่ เพราะว่ากล้องถ่ายแล้วบ่เห็นครับ
ไปล่ะ
เอ้า
เอามาเนี่ย
บัดนี้ปลาดุกอยู่นี่มันหลายเป็นจั่งใดครับแม่
หลาย
มันกบมันคือย่างคือหลอดครับนี่โอ้
อันมันกบใหญ่แล้วมันน่ะไม่อาศัยอยู่น้ำกันแต่กี้อยู่บ่อพุ่น
เอาเอากบเอากบตัวใหญ่บ่ครับแม่
ที่แรกม่วนม่วนใหญ่นี่ ฮะ
เอามาปล่อยนี่กบตัวใหญ่บ่ครับ
เออม่วนตัวใหญ่เนี่ยมันอยู่บ่อนั่นแหละเราเอาปล่อยน้ำนี่
อืม
ที่แรกเพิ่นเลี้ยงอยู่ทั้งพุ่นค่ะเออเพิ่นก็เลยย้ายมันลงมาพี่
ครับ เห็นตัวเลยมื้อวานนี่คุ้มคุบกบอยู่ คุบบ่ทันมันเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ เป็นเป็นตลาดปลาหลังบ้านเลยนะครับย่างขึ้นไปบ่นั่นก็เป็นบ้าน นี่ของกินก็หลายโอ้บักฮุงก็กำลังออกหมากเต็มต้นอยู่ครับพี่น้อง
หลายแบบนี้
นี่ครับเอ้าแม่ครับบ่อนี่มีปลามีกบเลี้ยงใส่กันเอาผ้าเขียวล้อมไว้นำ
จ้าเลี้ยงไปอ่ะ
แม่เฮ็ดจั่งใดก็ครับ มันกบกับปลามันคือบ่กินกันครับ
บ่กินเด้
มันก็อยู่ของมันธรรมชาติแต่อยู่ในบ่อธรรมชาติในห้วยมันยังบ่กินกัน
อยู่น้ำกัน
โอ
มันก็สิอยู่คือ
้
เอ้า
กันกับห้วยตัว
ก็อยู่ไผอยู่มันนี่อาศัยอยู่น้ำกัน
ปลากับกบนี่ปล่อยโดนหรือยังครับแม่
พร้อมกันเลย
ปล่อย กรกฎากะประมาณวันที่ยี่สิบกว่านี่ล่ะปลูกต้นไม้แล้วแม่ก็ไปเอาปลามาลง
ไล่เลี่ยกันเลยว่าเถาะไป
แม่นแม่นจ้ะ
ไล่เลียไล่เลีย
ครับ เอ้าแม่เอากบกับไอ้กบตัวใหญ่บ่มาปล่อยลง
ที่แรกๆนานมันขุดบ่ออันขุดบ่อใหม่ๆมันสิมีน้ำอยู่นิดเดียว
เอาหวกมาลง
ครับ
เอาหวกมาลงก่อนห้ากิโล
ที่แรก
เอ้าบ่ครับ
เริ่มแรก
แม่น บาดนี้มันก็เป็นโตมันใหญ่แล้วกว่าฝนจะมาเดือนกรกฎาแม่นบ่
ครับ
ต้นต้นเดือนมันบ่ทันได้มีฝนฝนพอฝนมาปึ๊บ วันที่กลางกลางเดือนสิบเก้านี่ฝนมาบาดนี้ มันมีน้ำแน่แล้วแม่ก็เลยไปเอาปลามาปล่อย
ครับ
ไอ้ตัวนั้นมันก็ใหญ่แล้วส่ำสองนิ้วสามนิ้วแล้วมันป้ลามันลูกน้อยมันก็บ่กินกันเดะล่ะ
โอ เอากบมาปล่อยก่อน
แม่นจ้ะ
โอ้ครับครับ
เริ่มแรกก็กบนั่นล่ะ
มันก็อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะแต่มันบ่ค่อยจะเหลือดอกมัน
เอา
เพราะว่าเราบ่เป็นบ่อปิดแม่นบ่นกมันก็มากิน
ครับ
นก
กลางคืน
อืม
เหยี่ยวนะเขามา
โตเหยี่ยว
ครับ
หยุมเอาอิหยัง
มันจะมาโฉบเอากับแมงเม่าแมว
เขาเอิ้นนกเขาบ่เหรอกลางคืน
นก
มันมาหยุมเอา
มีสัตว์มาอยู่อาศัยนำ
แม่นจ้ะ
มาหยุมเอาเอาดะอันนั้นล้อมนั่นได้กินได้นกเมื่อละสองตัวสามตัวน่ะ
ครับ เว้าง่ายง่ายเลยคือตอนน้ำมันขอนก้นอยู่ขุดสระใหม่ใหม่น่ะเอาฮวกมาปล่อยลง
เออ
แม่นจ้ะ
บัดทีนี้ฝนตกมารอบสองน้ำสูงขึ้นมาก็เลยเอาปลามาใส่
จ้ะ
บัดนี้บ่อนี่กลายเป็นมีทั้งกบทั้งปลากินเลย
แม่น
แม่น
นี่ครับ โอ้โห
อยากกินกบก็ได้กิน
ครับ
อยากกินปลาก็ได้กิน
เบิ่งเบิ่งพี่มันหัวปลอปะแดอยู่พู้น
บัดนี้มีฮอดอึ่งพร้อมเนาะครับเนาะ
มีหอดอึ่ง
จ้ะ
เลี้ยงไว้
พุ่นสิพาไปหอดบ่ออึ่งพุ่นละ
ครับ โอ้ นี่ครับปลา
มีฮอดกบตัวนั้นเด้ได้เห็นบ่กบพุ่นหัวปลอปะแดอยู่
ครับนี่เดี๋ยวพี่น้องกบอ๋อ กบมันก็กินหัวอาหารน้ำปลาไปเลยตัวนี้ครับนี่
กินน้ำกัน กินน้ำกัน
โอ้ พุ่นนะครับพี่น้องครับ
เอ้าเอ้าเอ้ากดลงน้ำแล้วบ่
อ้าวอ้าวหัวกบไปแล้วพี่
กบนี่อยู่น้ำขอบสระไปเรื่อยๆเลยพอได้จับกิน เอาที่แรกเอาหวกมาปล่อยลงหาโล
จ้า
เหลือหลายบ่ครับแม่กบนี่เหลือ
บ่บ่มันบ่เหลือดอก
กินกันครับ
มันน่ะเออเพราะมันเป็นตัวน้อยนะมันกินกันเด้
โอ้ กบมันก็กินกันมานำ
เราบ่ได้แยกนะปล่อยมันไว้ธรรมชาติ
บ่ได้แยก
มันบ่เออ
อันตัวใหญ่กินตัวน้อย
ครับ
เออ มันก็เหลือแต่
ก็เฮา
เหลือส่วนหน่อยนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวส่วนหน่อย
บ่ค่อยเหลือ
ครับ โอ้พุ่นนะครับพี่น้องครับ กบกับปลานี่กินอาหารนำกันเลย
กินอาหารนำกัน
ลอยอองลองอองลองอยู่ครับ กบ
ว่านให้เขาก็สิมากิน
<laughs> ครับผม
นี่เด็กตัวหนึ่งกำลังจะลงไปแล้ว
โอ้นั่นนั่นนั่นนี่ตัวหนึ่ง
<laughs> ไปละ
ครับ มีกบมีปลาไว้ให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ โอ้ ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ป่ะครับแม่
เม็ดดอก
แม่น
ครับ
หอบยอดมันแก้ว
โอ้
เป็นหญ้าเป็นเฟี้ยงเอาไว้ให้เขาเขากินพืช
โอ้ บ่อนี่จะเน้นลงเป็นปลากินพืช
ปลากินพืชกินผักบุ้ง
ครับ บ่ บ่ค่อยได้ให้อาหาร
บ่
แต่ว่ามีหญ้ามีหยังก็มีเฟืองก็หอบลงให้เขาเรื่อยๆว่าติครับ
อยากกินเป็นเดือน เออผักบุ้ง
อืม
เขาคือบ่เข้าไปใน
โอ้ นี่ ตรงนี้แท่งน้ำ แท่งน้ำ ย่าง อันนี้เป็นหลังบ้านครับ เป็นโซนหลังบ้าน โซนหลังบ้านมีของกินเต็มเลยครับพี่น้องครับ
พี่พี่กล้วยเนาะ
นี่ครับ มีบักฮุง แม่ครับ นี่ต้นบักฮุงต้นนี้มันคือเตี้ยนะครับเนี่ย
ไอ้เป็นไอ้เป็นน้ำผู้ปลูกซะ
บ่ครับ
ยายปลูกบักฮุ่งดอกแล้วก็เตี้ยพร้อมบ่สูงเด้
โอ้ เป็นน้ำผู้ปลูกปะติครับ
เป็นน้ำผู้ปลูก
อืม ใช่แม่ครับ มายืน ยืนให้เบิ่งหน่อยครับ
เดี๋ยวคุณยาย
ต้นบ่ทันได้
บ่แม่นคุณยายแล้วเตี้ยว่าเราเลยปลูกมันเลยเตี้ย
อันผู้อื่นปลูกมันบ่เตี้ยยายปลูกนั่น
นี่ครับ ครับ
มันทั้งดกทั้งเตี้ย
ปลูก ปลูกโดนปานใดแล้วครับแม่บักฮุงต้นนี้
ปลูกเดือนตุลา
โอ้ มันก็มันเตี้ยของมันเองนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นผัก
สะระแหน่
ผักสะระแหน่ครับ นี่โซนของกินหลังบ้านแม่ครับแท็งน้ำตัวนี้เบิดหลายปานใดครับเนี่ย
อ๋อแท็งน้ำนี่คือไปรื้อบ้านลูกค้ามาค่ะ ของเก่าเขาถิ่มก็เลยแก่มาใส่
อืม ครับ
บ้านเฮา
แก่มากก็เฮ็ดแท่งขึ้นจั่งซี้เลย
จ้า แม่น
ครับเฮ็ดฐานเป็นไม้เลยนะครับเนาะ
จ้าก็เอาน้ำต่อไปโซนทั้งพุ่นทางคอกงัว
ไปให้น้ำงัว
ครับ โอ้กล้วยหลายอีหลีเนาะครับแม่ครับ
จ้าส่วนมากก็จะเน้นกล้วยล่ะ
นี่ผักหนอกเด้อนี่ผักหนอก
มักมักกินกล้วยก็ปลูกกล้วยหลาย
นี่ผักหนอก
ค่ะ
โอ้โหผักนอกผักหอมเปรย์พร้อมใบเลื่อยเนาะครับเนาะนี่โอ้บ่ได้ไปตลาดเลยตินะครับนี่
บัวบก จ้า พุ่นเดผักกันหอมเปรย์มันจะอยู่โซนทางนั้นค่ะ
พี่ครับ โอ้ตรงพุ่นเป็นสะระแหน่อันนี้ก็หอมเปรย์
ค่ะ
อันนี้ก็ผักนอกเป็นเป็นเป็นผักที่มักห่มเนาะครับเนาะ
จ้า
มักอยู่น้ำหอม
ผู้ลวก
มักอยู่น้ำห่มครับมาปลูกอยู่นี่เลยโอ้
เสียบางใส่เสื้อนี่
<laughs> โอ
อันนี้ทดล้องดอกน้องทดลองปลูกไอ้เห็ดฟางได้ปนหนึ่งเบิดและล่ะ
เอา ทดลองเฮ็ดเฮ็ด
จ้าจ้าเห็ด
ทดลอง
เฮ็ดฟัง
ฟาง
อัน
ได้ผลจั่งใดครับนี่
ก็ได้เก็บได้ปนอยู่ได้ล่ะ
ออกดอกดีอยู่เด้อล่ะ
ใช่ครับแม่
แรกๆเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมั้ง
บ่มีดอกแล้ว
มันเบิ
บ่
อ๋อ
ดแล้ว
มีดอกแล้ว
มัน
เริ่มเบิดแล้ว
จ้าจ้า
ครับได้ได้ผลคุ้มบ่ครับแม่
ถ้าว่าคุ้มแบบใดแบบว่าต้องขายบ่ถ้าขายน่ะบ่คุ้มแต่ว่าถ้าถามว่าความสุขทางใจคุ้มบ่คุ้ม
อ๋อ
มันได้กิน
ครับ ได้มีเห็ดกิน
จ้า แม่น
เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับแม่นี่เอ้า
แม่สั่งน้ำเชื้อมันมาแล้วก็เลยพุ่นผู้เฮ็ด
นั่นเด้ นั่นเด้ผู้แรก
ครับ
มีหน้าที่สั่ง
โอ้ไอ้แซกเป็นผู้เฮ็ด
เออ
เอาหัวหัวเชื้อมันใส่บ่ครับอ้าย
แม่นครับ ผมก็เอา เอาฟางไปแช่น้ำซะก่อน
เอาฟางไปแช่น้ำซะก่อน
ครับ อันนี้มันมัน
โอ้
มันบ่ออก มันบ่ทันออกแล้วครับ
โอ้นี่
กินหมดแล้ว
เป็นฟางก้อนบ่ครับนี่
แม่นครับ ฟางก้อนผมเอาไปแช่น้ำ
ไปไปได้สูตรมาแต่ไสครับอ้าย
เขาแบบว่าสั่งซื้อเขามาแล้วเขาก็ ไอ้ เขียนสูตรมาให้เราน่ะครับ
โอ้วิธีเฮ็ด
แม่นวิธีเฮ็ดมาให้เรา ผมก็อ่านนำเขาล่ะ ผมก็บ่รู้คือกันครับ
อืม ครับครับ
ผมก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง
ได้จักแกงแล้วครับเฮ็ดมานี่
ได้ครับ ของกับมันเขาก็ออกครับ
โอ้
มันก็ออกผมก็เลย ผมก็ออกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ครับ ผมก็เฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดลองเบิ่ง
ได้ออกเทื่อหนึ่งแล้ว
อาทิตย์ ครับ ได้ออกเทื่อหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็น
มาเบิ่งกล้วยเตี้ยใหญ่บาดนี้แม่จะใหญ่
เป็นหมากละมุดกับดอกไม้งามๆครับงามหูงามตาย่างลงมาก็เป็นสระปลาอันนี้กล้วยพันธุ์หยังครับแม่นี่
พันธุ์ไอ้
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้าบ้านเฮานี่แหมค่ะที่ต้นสูงๆนี่แต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์จริงมันชื่อว่าจั่งใด
ครับ แม่นปากช่องบ่รึครับแม่
จากตอนยายเลาเอามาปลูกไว้อยู่สวนพู้นบัด
แม่นกล้วยราชินี
อ๋ออัน
ทีนี้ก็เลยขุดมาแม่นบ่ต้น
ครับ โอ้ต้นก็บักใหญ่
จ้าพุ่นทางพุ่นแฮงพุ่
พี่แห้ง
โอ้
นบักใหญ่
ใหญ่ๆ
อันนี้ก็มีอีก
จ้ามีตั้งแต่
พุ่นย่างเข้าไปพุ่นได้ใหญ่ๆ
สิบกว่าอันหวีพุ่น
มีแต่สิบกว่าหวีเลย
แม่น
โอ้ครับตรงนี้มาฮอดบ่ออึ่งอ่างแล้วเนาะครับเนาะบ่ออึ่งอ่างปลูกผสมผสานดีแรงครับโอ้นี่ผักบุ้งมันเกิดเองบ่ครับแม่
สิบ
ปลูกไว้ให้เกี่ยวให้ปลา
โอ้ผักบุ้งปลูกไว้แต่เกี่ยวให้ปลากินพืชกิน
ปลูก ปลูกไปแล้วก็เกี่ยวให้มันกิน
จ้า
โอ้ครับครับ
เป็นระยะเป็นช่วงเป็นช่วง
ตรงนี้เป็นหลังของน้ำปล่อยน้ำออกมา
จ้ะ
ให้ผักบุ้ง
แม่นค่ะ จ้า
ครับผักบุ้งก็เก็บให้ปลา นี่
แถวนี้ก็สิมีผลไม้บักเขียบผสมผสาน
มาฮอดบ่ออึ่งอ่างแล้ว
อันนี้ก็ต้นหอม
ครับ นี่
ย่างกินก็ย่าง
ขึ้นมาข้างบ้านก็ยังมีแปลงผักอีกต่างหากครับพี่น้องครับ เป็นแปลงผักสวนครัว
ค่ะด้านโน้นก็สิเป็นต้นมะพร้าวปลูกไว้ถ้ากินหน่วยมัน
ครับ อืม ปลูกผสมผสานแรงเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าให้มันมีทุกอย่าง
นี่บ่ออึ่งเราครับพี่น้องครับ
นั่นแหละ
บ่อึ่งเฮานี่บ่มีเขาไปเบิ่งแน่เจ้า
เออย่างอันนี้เลย
โอ้เฮ็ดงามแรงเนาะครับแม่ครับ บัดนี้แม่ห่าอยากเข้ามาดูงานศึกษาดูงานมาได้บ่ครับ
มาได้อยู่จ้ามาก็สิมาพ่อยายกับพ่อน้องนี่ล่ะกับแซกนี่ล่ะ
ครับ ติดติดต่อได้ที่เบอร์โทรใดก่อครับ
เบอร์เบอร์แม่ก็ได้ เพราะว่าแม่ติดต่อกับทางบ้านตลอดศูนย์
ครับ โอ้
ศูนย์เก้าสี่แปดสี่หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่
ศูนย์เก้าสี่แปดสี่หนึ่งหนึ่ง
สองห้าสี่
สองห้าสี่คุณแม่บรรลุเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
อยู่บ้านหนองเหีย
จ้า
ตำบลกำกำแมดบ่ครับ
กำแมด
กำแมด
อำเภอ
อำเภอกุดจุม จังหวัดยโสธร นี่ครับผม
จ้า
ฮอดแล้วบ่ออึ่งหลายปานใดครับแม่อึ่งอยู่บ่อนี่
หกโล
อึ้งอยู่นี่เพิ่งเลือลงได้จ้ะ <laughs> เพิ่งเริ่มเพิ่ง
โอ้
หกโลเจ็ดโลนี่ล่ะ
<laughs> มันจะรอดบ่ได้
โอ้
บาดนี้
นั่นแหละ
คิดว่าสิพ่อขยายพันธุ์อยู่เอาลงไว้ก่อน
ครับ คิดว่าจะทดลองเพาะขยายพันธุ์อึ่งอยู่
จ้ะ
จ้าลองลองเบิ่งลอง
โอ้โฮทด
สิให้หลานนั่นล่ะเป็นคนเฮ็ดก็ได้
ครับ โอ้ มีสระต้องลองให้เขาลงเล่นน้ำพร้อม
อันให้ให้ให้เขากินน้ำ
จ้าตะลองลอง
ให้เขากินน้ำ
เออบัดห้าพ่อ
เฮ็ดระบบนิเวศคือจั่งไร่นาเลยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้า บัดนี้อึ่งนี่แม่เอาอิหยังให้เขากินครับ
ไอ้มันจะมีแมลงค่ะ มีไฟหลอดแมลงลงมาแล้วก็
โอ้
ก็สิมีปลวกนำ
ครับ
แม่นเลย
เฮ็ดเป็นไฟล่อแมง โอ้ เป็นอาหารธรรมชาติของเขาเลย
ค่ะ คนก็ได้กินน้ำได้มันก็มาเก็บแมงของคนน้ำ
ตัวมันใหญ่คนก็กิน
ครับ
มีเยอะแยะ ตัวใหญ่คนก็กิน
มัน ไอ้อึ่งนี่เขาออกมากินอาหารให้เห็นบ่ครับแม่
เออ
กลางคืนออกมาหลายออกมาบ่ทุก
ออกมาค่ะกลางคืนเดี๋ยวจะให้แซกไทย
โอ
ตัว
้
ให้
แต่ว่ากลางเว้นเขาลี่อยู่ในดิน
ครับ กลางวันนี่เขามุดรูว่าเถาะไป
หมดหู
โอ้ โอ้ นี่มี มีรังปลวกเอามาให้เขาพร้อม
งาน
โอ้ ยามมื้อแลงเขาจั่งจะออกมาหากินบ่ครับแม่
โอ้ยออกมาเต็มอยู่กลางคืนมา
เต็มแล้วอะไรเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างคือไปอยู่มุมพุ่นหลายกับของไปพุ่น
โอ้งามแรงเนาะครับเนาะ
ไอ้
ลองลองเบิ่งบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใด
ครับ
บ่ลองก็บ่ฮู้แหละ
ลองเบิ่ง
บ่ลองก็บ่รู้เนาะครับเนาะ
นี่ต้นบักฮุ่งใหญ่สิไปทายข้างหน้า
จ้านี่ นี่บักม่วง
โอ
บ้านบ่จังสิ้งาม
นี่ ก็จะสองปีและล่ะ พร้อมกันกับเฮ็ดบ้าน
สอง
ครับ
จ้ะ
บ้าน บ้านรีสอร์ทน้อยน้อยนี่ห่าอยากเฮ็ดไว้ในสวนจักหลังหนึ่งนี่ใช้งบปานใดครับแม่ สีเขียวเขียวอยู่กลางกลางนี่
งบรวมทั้งสร้างทั้งหยังแล้วอะค่ะ เฉลี่ยแล้วมันตกหลังละแสนสาม
หลังละแสนสาม
ค่ะ
ครับ ห่าอยากมีตั้งไว้ในสวนจักหลังหนึ่งงามงามเนาะครับเนาะ
ค่ะ <laughs> เฮ็ดได้เลย
ซุมื้อนี้ แม่ออกมาอยู่สวนเลย
คุณยายออกมาอยู่สวนค่ะ แต่ว่าเวลาแม่กลับมา เพราะว่าแม่ก็ไปหากินเนาะไปเป็นลูกจ้างเขาคือเก่าอะนะ
ครับ
กลับมาก็มาพักอยู่นี่เลยบ่เข้าในบ้านเลย
ครับผม
แต่ว่าบ้านอยู่ในบ้านก็มีอยู่ก็ปลูกก็ไว้ก็บ่ได้เข้าไปอยู่
อ๋อ ออกมาอยู่สวนสบายใจเลย
แม่นค่ะ สบายสดชื่น
สดชื่นเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะยามมื้อเช้ามาก็นั่งกินกาแฟกาแฟแล้วก็เข้าสวน เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็
อ๋อ
การสำบายเดะ
ก็
มีความสุขดีพร้อม
คิดภาพตามแล้วเห็นความสุขเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวหญ้าให้งัว
จ้ะ
รดน้ำต้นไม้ หว่านอาหารให้ปลา
แม่น
ครับ แต่ว่าปลานี่ก็บ่ได้ให้อาหารประจำเนาะครับเนาะ
บ่จ้ะ
บ่
ส่วนมากก็สิให้แต่หน้าที่พวกป้ามานี่ล่ะ ยาย ปกติยายอยู่ยายก็สิให้กินผักก็สิให้แหน่ตั้งแต่ปลาดุก
เกี่ยวอันนี้ล่ะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยัง
หนึ่งเลาก็เบิดสอบหนึ่ง
อ๋อ ครับ ให้อาหารตามอารมณ์
จ้ะแม่
<laughs> ให้อาหารหลายมันก็กินบ่แซ่บเนาะครับเนาะ
เออ
ได้จับขึ้นจักเที่ยไปครับแม่ปลานี่
อันนี้แล้วเอาขึ้นมากินมันสิคือปลา
ปลาปีใหม่ขึ้นเดะ ขึ้นหลายเดะปีใหม่หว่างหนึ่งหั้นพากันมาหลาย
คือปลาห้วยเฮานี่เด้
มันสิคือปลาห้วยเลย
เนื้อแน่นๆ
แม่
เพราะว่าบ่ได้กินบ่ค่อยได้กินหัวอาหารเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่ข้างบ้านหัวก็หันหลังมาเบิ่งครับพี่น้อง ของกินคือกันตัวนี้แม่ครับ
ของกินทายให้ยายแหน่
แม่นมีแต่ของกิน
ขึ้นไปบักยาวเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ยาว
บักหุ่งสุดเลย
ยี่สิบต้น
<laughs> บัดนี้ถามแม่สำลีนะครับ เป็นจั่งใดครับแม่ มาเฮ็ดสวนแล้วมีความสุขม่วนดีบ่ครับ
มีความสุขทางใจ ตื่นเช้ามายายก็ช่วยหน้าล้างหน้าก็เข้าสวน
ครับ <laughs>
<laughs> หาหญ้าให้งัวแหน่หดสวนแหน่ต้นใดบ่งามก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้ก็หลานนี่ล่ะเป็นแรง
ครับ
ยายก็เฮ็ดได้เล็กน้อย <laughs> ไปสำรวจสวน
เข้าไปสำรวจสวน
เออมีหญ้าก็ถอนออกนะ
เฮ็ดมาได้แปดถึงเก้าเดือนแล้ว
แม่น
คิดว่าประสบความสำเร็จไปครับแม่ครับ
สำเร็จเห็นบ่บักฮุงยาย
ครับผม
ปลูกเดือนตุลาเบิ่งติเป็นหน่วยเบิดบ่มีฮุงผู้เลย
โอ้โห ครับ เอ้าบ่มีหุ่งปูเลย
แต่บ่ มีแต่บ่ฮุงแม่
มีอยู่ทางพู้น
ครับ
บ่แถวนี่แหมแถวนี่บ่มีมีแต่ฮุงแม่ไปไทยไปนี่
นี่ เฮ็ดมาแปดเดือนนี่ประสบผลสำเร็จเลย
สำเร็จ
ครับผม โอ้โห
ได้รับหมากรับผล
ครับ
พี่น้องมากก็อยาก
เฮ็ดด้วยใจรัก เฮ็ดแล้วมีความสุข
จ้ะ
อืม
โอ้มีแต่ต้น
พี่น้องมายามก็ได้ต้อนเขาเจ้าเด้น้องนี่น็อต
ครับผม
โอ๊ย เมื่อวานมันล่มเนาะ มันหักเลยว่ะ
พี่น้องมายามก็ได้เก็บบักหุ่งให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ยเก็บบักฮุงบักพริกบักเขือแล้วบ่
จ้าได้เก็บบักหุ่งบักพริก
โอ
แล้ว
เฮ็ดเด้
้
ผักหอมผักอีตงอีตูมื้อนั้น
นี่ผักผักอีตูนี่
เหลือกินก็แบ่งปันนะครับเนาะ
แหละ
นี่ผักอีตู
<laughs> โอ้ อันนี้ก็ เอ้าแม่ครับ เจาะน้ำเบิดจักบาทนี่ครับนี่
จ้าน้ำเบิดสี่พันค่ะ นี่สี่นิ้ว นิ้วละพัน
เบิดสี่พัน
แม่นค่ะ
โอ
ซื้อได้อีก้ห้าพัน
แต่ว่าใดน่ะห้าพัน
ได้ห้าพัน โอ้ งบหมื่นหนึ่งนี่มีน้ำใส่เลย
จ้ะ จ้า
โอ้ยอันสวนหลายๆนี่ได้ตัวเดียวนี่
จ้าใส่ อ่าโซลาร์เซลล์
บ่ครับ
ดึงไป
ยังบ่ให้ก็เดือนละสามร้อยสี่ร้อย
โอ้ เสียค่าน้ำเดือนละสามสี่ร้อย
จ้าก็ซื้อความสุขทางใจของเรา
ตรงนี้เป็นมุมหน้าบ้านเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นสวนน้อยๆงามๆครับ อยู่หน้าบ้าน มีปลูกบักพร้าวไว้พร้อมจักหน่อยนี่ก็มีหุ่มบักพร้าวอยู่หน้าบ้าน
ข้าวนี่เพิ่งลงดอกจ้า
แม่น
ลุงเราไปลงวังบ่หลายมื้อสองสามมื้อนี่ล่ะนี่
ครับ โอ้
ลุงเราไปตลาดมาแล้วก็เลยซื้อติดมือมานำ
ครับผม
แล้วก็เอามาลง
<laughs> ครับแม่บรรลุบัดที่นี่ ห่าเทื่อผมอยากกำลังตัดสินใจอยากลงมาเฮ็ดเกษตรแม่มีคำแนะนำดีๆบ่ครับ
ถ้าเฮ็ดด้วยใจรักน่ะค่ะ ต้องถามเจ้าของก่อนว่าเรารักบ่ เรามีความสุขบ่ เราเฮ็ดแล้ว เราบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดตามแนวคนอื่นเอาที่เรารัก
ครับ
เราสบายใจเรา แล้วเรามีความสุขแล้วก็เฮ็ดโลด
ถามใจเจ้าของก่อน
แม่นค่ะ
โอ้โห คือจั่งแม่นี่เฮ็ดแล้วมีความสุขก็มาเฮ็ดเลย
แม่น จ้ะ จ้ะ ก็ลงมือทำเลย ปลูกมื้อนี้มื้ออื่นเดี๋ยวมันก็ใหญ่นี่ เราปลูกไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวเวลาแม่กลับมานะก็มาเบิ่ง มันก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย มันก็ใหญ่น่ะ มันก็มีความสุขทางใจของเรา
ครับ ทำด้วยใจรัก
อืม
มีความสุขเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้โห
บ่ต้องไปเลียนแบบไผเลยอือค่ะ <chuckles>
แปดเดือนประสบความสำเร็จเลยทันที
จ้ะ <chuckles>
<laughs> ครับ โอเคครับ แม่ครับ มื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับ ที่พามาเยี่ยมชมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่บรรลุกับแม่สำลีครับผม
จ้ะคือบ่ถ่ายทั้งหน้าบ้านสาบนั่น
ใส่แม่ครับ
นั่นไปถ่ายหน้าบ้าน
หน้าบ้านก็เฮ็ดงามๆอีกครับ นี่ครับ พี่น้องครับ พุ่นนะ ซุ่มทางเข้าบ้าน โอเคครับ พี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน มีอย่างแนะนำน้องน็อตก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างไว้ให้ไปพัฒนาในการทำคลิปข้างหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ โอ้ มีฮอดบักฮุงบักม่วงครับผมพุ่นนะ ไปลึกๆพุ่น